รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ 799,000 บาทเท่านั้น ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ ภูมิพฤกษา อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีมีความสุข
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกอาทิตย์บ่ายสบายๆครับ บ่ายนี้ เหนือคำบรรยายครับ อากาศสดชื่นมากๆเลยดูสายลมนะครับพัดยอดหญ้าปลิวไสวนะครับ วันนี้ผมจะพาแฟนเนี่ย ไปเยี่ยมชมระบบการก่อสร้างนะครับ ผมเรียกว่าแบบ old school old school คือ แบบ vintage นะครับ ที่ผมได้ ฝึกฝนมาทั้งหมด 45 ปีผ่าน 600 โครงการนะครับเป็นระบบเสาคาน prefabricate นะครับ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นโครงการที่ The Shiva Sanctuary แล้วนะครับ ดูจากภาพโดรนนี้ก็ โครงการใหญ่พอสมควรนะครับพันกันหน่วยนะครับมูลค่าโครงการร่วม 2,000 ล้าน แล้วก็ย้ายมาเปิด โซนเล็กๆอีกที่นี่อีกโซนหนึ่งนะครับชื่อ The Castle ครับ The Castle เนี่ย ก็มีทุกอย่างคล้ายๆกับชีวา Sanctuary ครับมีทั้ง โดมิเนียมนะครับมีบ้านเดี่ยวบ้านชาเร่นะครับมีร้านอาหารมีร้านกาแฟนะครับ มีศูนย์แพทย์นะฮะมีอะไรสำหรับการใช้ชีวิตนะครับ ที่ มีความสุขนะครับ ที่อากาศที่ยอดเยี่ยมนะครับ อาหารอารมณ์อากาศนะครับออกกำลังกายที่ยอดเยี่ยมครับตามมาข้างในนะครับที่ The Castle ครับผมอยู่บริเวณชั้น 3 ของ The Castle ครับเป็น ชั้นที่ผมชอบสุดชั้นหนึ่งนะครับดูสายลมเนี่ยฮะ อากาศโอโซนอันดับ 7ของโลก แสงอาทิตย์เดี๋ยวจะตก ยอดทิวเขาตรงนู้นครับสวยเหลือเกินนะครับ จากบริเวณนี้เนี่ยผมชอบไปอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมก็จะ มอง ความคืบหน้าของการก่อสร้างที่นี่ครับ ว่าเขาเดินหน้าไปตามแผนไหมเขาช้าไหมเขาเร็วไปไหมนะครับหรือต้องแก้ไขอะไรไหมครับ ที่นี่เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ผมจะลงไปตรวจงานข้างล่างนะครับที่เห็นลิบๆนะครับเขาจะติดตั้งระบบต่างๆนะครับคานเสาผนังนะครับรวมถึง การเข้าไปตรวจสอบ คอนโดมิเนียมหลังที่1ที่2นะครับที่หลังหนึ่งนี้เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับเริ่มทยอยโอนออกโฉนดแล้วครับ ที่นี่คือ The Castle ใครจะเชื่อครับว่าเราสามารถที่จะ ขายในราคา จองสิทธิ์3ห้องล้านนะครับ ห้องละ 330,000 Too good to be true ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ลองติดต่อมาเยี่ยมชมที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนไปข้างล่างนะครับ ไปดูว่าเขาทำอะไรข้างล่างนี่สนุกมากเลย มันเป็น ความสุขของผมในสายเลือดผม DNA ผมชอบคุมการก่อสร้าง ผมชอบออกแบบนะครับครับ เดี๋ยวเราไปข้างล่างครับว่าเป็นไงนะครับ รับรองว่า สนุกอยู่บนชั้น3แน่ๆครับครับ ไปดูเลยครับ ข้างล่างเขากำลังตะลุมบอลกันอยู่นะครับ เชิญครับผมอยู่บริเวณหน้าอาคาร Castle A ครับ Castle A นี่เสร็จ100%แล้วนะครับ เริ่มทยอยโอนโฉนดแล้วนะครับโฉนดออกมาแล้วนะครับ เห็นทิวเขาอยู่รีบๆนะครับ เป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลย แดดร่มลมตกนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งใน ความสุขนะครับ ซึ่งผมฝันถึงโครงการที่ 2 ต่อจากที่ The Shiva Sanctuary ซึ่งมีขนาดประมาณ 1,025 หน่วย ที่นี่มีประมาณ ไม่ถึง 500 หน่วยครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เขานี่ไปไวมากเลย นี่แค่ปีเดียวนะครับ อาคารนี้เสร็จแล้วนะครับ ครับเราสามารถสร้างให้เสร็จภายใน 4 เดือน 5 เดือนนั่นเองครับใช้ระบบ prefabrication ซึ่งอาคาร 2 ก็เสร็จสมบูรณ์100%แล้วนะครับ เตรียมจะโอนโฉนดแล้วรอที่ที่ดินนะครับ แต่อาคาร 1 นี่โฉนดพร้อมแล้วนะครับ ส่วนอาคาร 3 อาคาร 4 เนี่ยครับเขาก็เริ่มประกอบติดตั้งแล้วนะครับ อีก 2 เดือนเขาก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เห็น เขาเริ่มติดตั้งคานไหมครับ ที่อยู่ข้างบนนะครับโอสกูผมเชื่อ ความมั่นคงแข็งแรงของเสาคานนะครับ เหมือนโครงกระดูกเราเนี่ยนะครับ ครับจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับ มีโศกนาฏกรรมที่อาคารสตงครับที่ถล่มลงมาเป็นแบบแพนเค้กก็ปั๊บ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 ภายในไม่ถึง 5 นาทีนะครับ เงิน 2,000 กว่าล้านละลายไปในพริบตานะครับ แต่ในเดียวกันเนี่ยตึกใบหยกทาวเวอร์ไม่เป็นไร นะครับ นี่เป็น old school old school คือ ความคิด เชิงคลาสสิกนะครับ วินเทจก็ได้นะครับ หรือเป็น อะไรซึ่งได้รับการทดสอบแล้วนะครับจนกระทั่งเรามั่นใจแล้วนะครับ ผมเชื่อเรื่องระบบเสาคานในส่วนตัวผมนะครับ ตลอดระยะเวลาทำงาน 45 ปีผ่าน 500-600 โครงการเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมักจะออกแบบเป็นเสาคานนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดข้อผิดพลาดนะฮะเราสามารถซ่อมได้ นะครับ ตัดปะผุได้ซ่อมคานซ่อมเสาได้นะครับ ซึ่งทางเทคโนโลยีปัจจุบันเราทำได้อยู่แล้วนะครับ อาคารที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย อาคารบางหลังเนี่ย200 300 ปี 200 ปีนะครับเป็นเสาคานนะครับ ที่โรงเรียนสวนกุหลาบก็เสาคานนะครับ ที่ผมเรียนวิทยาลัยก็เสาคานนะครับ อยู่มาเป็น100 ปีแล้วนะครับนี่ฮะเสร็จแล้ว แข็งแรง เราเชื่อว่าเขาอยู่อีก อย่างน้อยอีกสัก 90 ปีนะครับ เพิ่มมูลค่า capital gain มหาศาลนะครับ ที่นี่ใครจะเชื่อครับว่า เราสามารถควบคุมค่าก่อสร้างนะครับ ความรวดเร็วนะครับ การสูญเสีย ผมเรียกว่า speed and space นะครับ เราสามารถที่จะ ส่งมอบให้ท่านที่สนใจเนี่ยในราคาจองสิทธิ์ 3 ห้องล้านครับ ห้อง330,000เอง การที่เราเลือกใช้ระบบ prefab เนี่ยไม่ใช่เราเพิ่งเลือกใช้นะครับ เราใช้กันมาปีที่ 40 แล้วนะครับ ผ่านกระบวนการ trial and error ลองผิดลองถูก ผมพัฒนาเรื่อยๆนะครับไม่เคยหยุดเลยครับ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งพัฒนาระบบซึ่งสามารถสร้างอาคาร 4 ชั้น โครงสร้างเสร็จภายใน 2 วันนะครับดังนั้นเราไม่เคยกลัวเลยครับ ที่เห็นผลที่กลัวคือเราเป็น old school เป็นทหารเก่าครับ เป็นนักมวยรุ่นเก่าๆครับ เป็นนักรักบี้รุ่นเก่าที่ต้องฟิตซ้อมนะครับ ก่อนที่เราทำเราซ้อมกันมาก่อนครับจนเรามั่นใจนะครับ จะเห็นว่าคนงานแทบไม่มีเลยนะครับ คนงานที่เห็นเนี่ย ประมาณสัก6คนเท่านั้นเอง พอละ เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองนะครับ เราสามารถจับเวลาเลยว่า เดี๋ยวเขายก ผนังตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ติดตั้งเสร็จกี่นาทีนะครับ เราคุมทุกอย่างได้หมดนะครับ เนื่องจากไซต์งานสะอาดเนี่ยเราสามารถเริ่มงานจัดสวน landscape ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ความสูญเสียก็มีน้อยมากนะครับ หรือถ้าจะ ไม่มีเลยแต่จริงก็ต้องมีบ้างครับสัก 5%นะครับ เทียบกับการก่อสร้างระบบปกติเนี่ยความสูญเสียตั้ง กว่า 15%นะครับนี่สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราสามารถควบคุม speed and space แล้วก็ การใช้ทรัพยากรได้เลยครับ ก็ so far so good ครับ อีกประมาณเดือนครึ่งอาคารนี้ก็เสร็จนะครับ และอีกประมาณ2 เดือนนี้ก็เสร็จนะครับ ซึ่งจากแผนเดิมเรากะที่จะปิด The Shiva Castle ปลายปีหน้า ผมคิดว่าไม่เกินปลายปีนี้น่าจะเสร็จแล้วนะ ก็ เราเชื่อสิ่งที่เราเห็นครับ empirical risk นะครับ แต่ผมก็มีความสุขกับการเห็น งานที่เราออกแบบไว้นะครับ นี่เขาเริ่มประกอบนะครับ คาน V18 กำลังติดตั้งอยู่ ความจริงเชิงประจักษ์ก็คือสิ่งเราเห็นแล้วก็เขาพิสูจน์ว่า เขาเนี่ยเหมาะสำหรับ คอนโดมิเนียมราคาประหยัดจริงๆนะครับ3 ห้องล้านใครจะเชื่อครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ วิศวกรสถาปนิกหรือใครสนใจเรื่องอสังหาริมทรัพย์ อยากมารู้เรื่องความลับพวกนี้ก็มาคุยกับผมที่นี่ ผมให้เป็นวิทยาทานครับ เอาใช้เยอะครับ ประเทศเราจะได้มี บ้านราคาประหยัด คอนโดราคาประหยัดนะครับ โรงแรมราคาประหยัดกันนะครับ แล้วข้อสำคัญคือนอกจากแบบแล้วยังแข็งแรงด้วยนะครับ สู้แผ่นดินไหวได้ด้วยที่นี่เป็นอะไรเลยครับ ยอดเยี่ยมมาก ครับนี่เป็นคาน prefabricate ที่ pre-stress pre-stress คือมีการดึงลวดนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการขนส่งครับ ตอนนี้เขาจะเริ่มติดตั้งคานคอดินของอาคารหลังที่ 7 นะครับ อีกไม่กี่เดือนเขาจะขึ้นแล้วนะครับ หลังที่ 7 เนี่ยนะครับ ซึ่งเห็นว่า ใช้งานเนี่ยสะอาดมากเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับคนงานก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะติดตั้งกันแล้วนะครับ แล้วก็ บางอย่างเช่น เราไม่จำเป็นต้องใช้รถเครนเราใช้รถเทียบ ซึ่งราคาประหยัดกว่าง่ายกว่าเนี่ยเขายกขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็จะดีไซน์ให้รถเทียบสามารถวิ่งรอบได้เนี่ย เดี๋ยวจะติดตั้งคานนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับปีนี้ผมอายุ 64 แล้วนะครับ แล้วก็ ผมมีความสุขที่ได้ควบคุมงานได้ออกแบบทั้งทางวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมร่วมกันทำงานร่วมกับสถาปนิกเก่งๆวิศวกรเก่งๆนะครับ ดีไซเนอร์เก่งๆนะครับพวกนี้นี่เขาเริ่มติดตั้งคานแล้วนะครับ ซึ่งการใช้เฮียบเนี่ย ก็จะประหยัดกว่าการใช้เครนเนี่ย ประมาณ 3 เท่าคานบางตัวเนี่ยใช้เครนก็ได้นะครับชั้นหนึ่งเนี่ยเขาสามารถวิ่งไปที่โรงงานเราย้ายคานไปที่นี่ครับนี่เขาเริ่มวางคานแล้วครับ แต่ดูคนงานแค่นี้ครับคนงานอยู่6คนเอง5-6คนพอละ ทำตึกหนึ่งเอาแค่นี้ไม่ต้องมากกว่านี้ ครับนี่คือระบบเสาคานโอสกูครับยังไงก็ไม่พัง นะฮะ ต่อให้ช้าง10ตัวยืนก็ไม่พัง <laughs> เพราะออกแบบเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับนี่เขาเริ่มติดตั้งแล้วนะครับ โอสกูเวลาเราทำคานเนี่ย เราคิดถึงการขนส่ง นะครับเพราะว่ารถคันนี้จะต้องวิ่งผ่าน หลุมผ่านถนนที่ขรุขระสมมตินะครับ เราเพิ่มลวดดึง เรียกว่า pre-stress pre-stress เนี่ย ทำให้คานหน้าตัดคานเล็กลง แล้วแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เราคือความประหยัดนะครับเราสามารถประหยัดได้มหาศาลเลยนะครับ แล้วทำให้คานเนี่ยเชื่อมั่น ว่าแข็งแรงแน่ๆนะครับรวมถึงการใช้เครื่องมือทันสมัยอย่างเช่นแสงเลเซอร์ต่างๆเนี่ยช่วยนะครับอะไรที่จำเป็นต้องใช้ก็ใช้นะครับ คิดว่าคานคอนกรีตนี้จะเสร็จภายในพรุ่งนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าผมเนี่ยเขากำลังเริ่มบู๊กันแล้วนะครับเขาเริ่มยกผนังกันแล้ว
จากสภาวะมลพิษฝุ่น PM 2.5 ในเมืองใหญ่ที่เข้าขั้นวิกฤตที่มีผลต่อสุขภาพของท่านและคนที่คุณรัก นี่คือทางเลือกที่อาจจะเป็นทางรอดกับโครงการคอนโดเดอะชีวาแคสเซิลคอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์เขาใหญ่แหล่งโอโซนอันดับ 7 ของโลก เปิดให้ลงทุนแล้ววันนี้จองสิทธิ์เป็นเจ้าของทันทีจากราคายูนิตละ 1,690,000 บาทเหลือเพียง 333,000 บาทเท่านั้นจำง่ายๆกับแคมเปญสุดว้าวลงทุน 3 ห้องจ่ายเพียงล้านเดียวสนใจสอบถามโทร 064-524-5709 เดอะชีวาแคสเซิลเขาใหญ่คอนโดหรูแห่งใหม่แหล่งธรรมชาติโอโซนอันดับ 7 ของโลก ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,680,000 บาท เหลือเพียง 1,280,000 บาทเท่านั้น สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 064 524 5709 081 421 8323 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก